อากาศเย็นสบาย ลมโชยโชย หิมะยังละลายไม่หมดนะคะ น้ำนี่เย็นสุดๆเลย เราสามารถลงไปข้างล่างได้ เรามาดูข้างในค่ะ อันนี้ค่ะฟรีนะคะ โอ้เขามี เขาเอาอันนี้ไว้ให้กิน บางคนเข้ามานั่งกินเขาก็วางไว้ ดูค่ะ ฟรี นี่เราสามารถยืมออกไปใช้ได้ ข้างนอกก็ประมาณนี้ โอ้เสียงนก ดูสิเขาทำบันไดลง น้ำไม่ได้ลึกนะคะ เรานอนนี่นะคะคืนนี้ <laughs> ท้องฟ้าสวยๆ เดี๋ยวจะเดินลงไปข้างล่างก่อน ว่ามันโอเคไหม ถนนลงข้างล่าง ช่วงที่เราสามารถตกปลาได้เราก็จะมาลองตกดู นี่ค่ะ ก็ไม่ถือว่าเป็น ก็ยังไม่แห้งเท่าไหร่ เราก็สามารถเดินลงไปได้ อาจจะมีเสียงลม นี่ค่ะน้ำเย็นมาก ไม่มีนกเหรอ ปกติมันจะมีนก นี่ค่ะ เขามาอาบน้ำได้นะ เพราะว่ามันตื้น มันเดินได้ นี่ค่ะ จะเป็นหินอย่างเงี้ย เล่นน้ำได้ ฝั่งนู้นก็คงจะดีนะ อยู่ใกล้ๆน้ำ รู้สึกว่าเรือนเล็กๆเขาให้เช่าหรือเปล่า ดูค่ะ อืม สวย น้ำใสขนาดไหน น้ำใสจนเห็นตัวปลา เออ ไม่มีนกอ่ะ ดูค่ะท้องฟ้า หาซื้อที่ไหนไม่ได้ค่ะบรรยากาศแบบนี้ เราต้องแสวงหาเอง ไม่ได้ใช้เงินเยอะขับ รถออกมาแค่ ครึ่งชั่วโมงมั้ง ยังไม่ถึงจุดหมายที่เราคิดไว้ว่าเราจะไปนอน ก็ขอนอนตรงนี้แหละ ขอให้ทุกคนโชคดีมีเงินใช้ ไม่มีหนี้สินนะคะ สวัสดีค่ะ